Yeah.
Yellow tape gang,
Meet your right.
yellow tape gang.
Waka Flocka.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Hey. Fuck 'em.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Yeah. We grill 'em. We grill 'em. We grill 'em.
Here we go, the fucking jam!
We grill 'em. We grill 'em.
ก็วันนี้วันเกิดพี่แม็กซ์นะครับ ที่รู้ๆกันอยู่ เดี๋ยวน้องๆที่ที่สยามกิจน้องที่ร้านเขามาก่อนร้านเปิด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่แม็กซ์เพิ่งตื่นนะครับ ไม่ต้องสงสัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่พิเศษมากๆ อีกหนึ่งวันของเราอีกแล้ว
ทุกวัน
ทุกวันเป็นวันพิเศษ everyday
รับของรับของก่อน
อ๋อรับของรับของ คือวันนี้มันมีความพิเศษตรงที่
วันที่เราถ่ายวันนี้เลย
อ่า วันนี้ก็คือเป็นวันวันวันเกิดของพี่แม็กด้วยนะครับ
วันเกิดพี่แม็ก
แล้วก็ความพิเศษที่มากๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่แม็กซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ก็คือ
GTR Nismo Special Edition
อยู่แบงค์พันอ่ะ
สี Stealth Grey
ยืมแบงค์พันยืมยืมยืมตังค์สองร้อยดิ
อ่า ยืมตังค์สองร้อยซะแล้ววันเกิด
เออยืมตังค์สองร้อยดิ
ยืมตังค์สองร้อย
เขามาส่งของเออยืมตังค์
นี่นะครับก็ดูนะครับแฟนคลับ
ดูพี่ผมด้วยครับ ต้องเป็น
ครับเหมือนกันเลยครับมีอยู่ยี่สิบบาท
เฮ้ยใครมีสองร้อยบาทมั้งอะ
ความพิเศษของคันนี้ในประเทศไทยตอนนี้น่าจะมีอยู่แค่สามคันมั้ง
ใช่
มีสามคันแล้วก็คือคันที่เราเคยถ่ายไป
อาคารก่อน
แล้วคันอีกคันนึงเห็นแวบๆที่สนามที่พัทยา
อ่า ใช่
อ่าแล้วก็มาเป็นคันพี่แม็กเนี่ยเป็นคันที่สาม
ใช่
อ่าแต่ว่าที่วันนี้เราจะไปที่การกลาดที่เดิมที่เราคุ้นเคยกัน
อ่า
ซึ่งเห็นว่ามันจะมีอีกคันนึง
ใช่
ไอ้แตงมานี่ดิ
สีแดง
อ่า
จอดอยู่ด้วยกัน
จริงๆมีกี่สีได้รุ่นเนี้ย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเรื่องสีก็มี Stealth ที่เห็นนะก็มี Stealth Grey สีพิเศษนี้เฉพาะรุ่นนี้ใช่ไหมสีแดงสีขาว
อ่า อ่า อ่าน่าประมาณนี้
ตอนนี้ที่เห็นมา
เขาบอกเป็นกิมมิกว่าพี่แม็กปีนี้อายุครบสามสิบห้า
สามห้าก็ซื้อรถสามห้า
อาสามห้า
ให้ตรงรหัสเลขรุ่นไป
มันบังเอิญหรือตั้งใจ
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวเราไปที่แกนกาลาดเลย
ไม่เดี๋ยวเรา
แต่ก่อนไปแกนกาลาดเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันแวะกินกาแฟอะไร
เราจะไปแวะ
อ่า
ก่อนไป
โอเค โอเค
ไป หลังจากที่เรามาแถวเส้นพระรามห้าใช่ป่ะที่พี่แม็กเขามีคลิปที่แล้วอะว่าจะมีเปิดคาเฟ่อะถ้าเกิดมาเส้นนี้นะผ่านวงเวียนพระรามห้าเราก็จะเห็นเนี่ยตรงมุมนี้เลยจะเป็นโครงการใหม่เนี่ยลองแพนกล้องไปดูแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มก่อสร้างแล้วนะเห็นมีคนบอกว่าอยากดูอัปเดตนี่ไงเห็นไหมเขาก็เริ่มเทพื้นเริ่มอะไรกันแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวยังไงก็น่าจะเสร็จประมาณแบบปลายปลายปีอะไรเงี้ยหรืออาจจะต้นปีหน้าอะไรเงี้ยยังไงก็รอติดตามกันในเพจแล้วเดี๋ยวก็มาอุดหนุนกันมาเจอกันมันจะเป็นที่รวม community ของหลายๆพี่หลายๆคนแล้วก็มีรถมาจอดอะไรกันเงี้ยครับยังไงเดี๋ยวก็มาเจอกันที่นี่ไปแล้วเดี๋ยวเราไปนู่นกันต่อลุย
แล้วเราก็มาถึงที่ปั๊มเอสโซคือปั๊มเอสโซเนี่ย
อ่า
ตอนนี้คือเขาพัฒนาไปเยอะมากเลยนะ
ใช่
เออจริงใหม่
ใช่ใหม่คือปั๊มเขาทำใหม่อะไรดีมากเลยก็ต้องขอบคุณ
สวย
สปอนเซอร์ปั๊มเอสโซในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มีปั๊มเอสโซเป็นสปอนเซอร์นะครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรา
ต้อง ต้องบอกว่ามันเป็นแคมเปญพิเศษอ่า
ใช่ครับ
ระหว่าง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
กับเอสโซ
กับ เอสโซ
ใช่
อันนี้งั้นเราเกริ่นแคมเปญคร่าวๆก่อนนะ
ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็คือสำหรับลูกค้าที่สมัครบัตรสมาชิกอะครับ ก็คือสมัครได้ทุกสาขา เติมน้ำมัน หนึ่งพันสองร้อย บาท เป็นน้ำมันดีเซลนะ
ครับ ครับ
ได้อะไร
ได้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งขวด
ห้าสิบหนึ่งขวด
เฮ้ย
เฮ้ย จริง
ใช่
สูตรใหม่เลยปะเนี่ยเอ็มร้อยสิบ
ใช่
อ่
สูตรเนี้ย
ครับ
า
เออ
มีวิตามิน บีถึงสองเท่า
สองเท่า
ใช่ครับก็เวลาเล่นเกมหรือว่าเวลาอะไรอย่างงี้ก็สามารถดื่มได้
นี่ ใช่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็นี่ผมจะบอกว่าปั๊มเอสโซใหม่เนี่ยคือตอนนี้ปั๊มเอสโซเขาทำสวยมาก เราเราชอบ feel ปั๊มเอสโซตอนกลางคืนอยู่แล้วเพราะว่าไฟด้วยความที่ไฟเขาสีขาวกับสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเวลาตอนกลางคืนแล้วเวลาถ่ายรูปรถอ่ะมันสวยมากแล้วดูความสะอาดให้ดูความสะอาดนะครับ
แล้วมันตัดกันนะ
อันนี้คือ
ทำใหม่คลีนๆเลย
ไม่ปั๊มเนี้ยไม่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนเย็นแต่ปั๊มเนี้ยคือที่เราผ่านมาพอดีเราไม่ตั้งใจจะมาถ่ายปั๊มนี้อะดูดิมี
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เคเอฟ
ไม่
ซี
ต้องบอกว่า
มีเอสโซมี B Quick แล้วก็มีนี่ร้านของเขา Coffee Journey นี่ก็เป็นคาเฟ่ของอ่าทางเอสโซเอง
คือทุกๆวันพี่แม็กตื่นมาต้องกินกาแฟอยู่แล้วอ่า
ครับ
เราก็เลยแบบเออเห็นพอดี เราก็เลยแวะเติมกาแฟด้วย
ใช่ ครับ สาเหตุที่แวะปั๊มของผมเลยนะเติมน้ำมันกาแฟห้องน้ำของกิน แล้วก็ดูพวก service พวกนี้ก็คือครบที่นี่ครบเลยครับ
ครบเอสโซเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีเริ่มจะมีมินิมาร์ทด้วย
อ่า
มินิมาร์ทขายของอะไร
อ่า
ครับ
เงี้ยเป็นของตัวเองด้วยนะ
เนี่ยกำลังสร้างอยู่นี่สร้างไม่เสร็จใช่
อ่ากำลังเปิดนะแล้วก็
สาขานี้กำลังสร้างอยู่
นี่เรามาสดๆเลยนี่เราเราอันเนี้ยอันเนี้ยเขาไม่ได้มาถ่ายที่นี่นะแต่ว่าเราผ่านมาเราแวะมาเราเข้ามาเติมกาแฟกินกาแฟก่อนเข้าไปพอดีป่ะเราไปดูร้านกาแฟเขา
ไม่เตรียม
ไปดูร้านกาแฟตื่นเต้นไหมจะไปเห็นรถ
ได้นะครับมาเราเดินทางกันเลยกูไม่ไหวละ
ตื่นเต้น ไม่ไหวแล้ว
เออเออไป
อยากเห็นรถแล้ว
ได้ได้
ไปเร็ว
สวยสวยเกินพี่คิดว่า
อะไรครับ อาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงใจเย็นนี่แล้วเราก็มาถึงที่แกนกระดาษนะ
นี่มีสองคันคันคันนั้นเราเพิ่งถ่ายไปของพี่ตูนวันนี้พี่ตูนเขาติดภารกิจงานเขาไปต่างจังหวัดมีธุระต่างจังหวัดเขาแต่ว่าเขาเอาสไลด์รถมาร่วมกันก็คือตอนนี้มีสองคัน
อ่า สไลด์มาร่วมยินดี สวยไหมถูกใจไหม
สวยอยู่แล้วเคยเห็นอยู่แล้วมันอยากได้เลยเว้ยแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ครอบครองไงเออ
คือคือรายละเอียดการรีวิวก็ไปดูคลิปพี่ตูนแล้วกัน
ครับ
วันนี้ก็เรามาร่วมแบบยินดีแสดงความยินดีกับพี่แม็กซ์แล้วก็ฉลองวันเกิดเป็นของขวัญให้ตัวเองนะเบาะแต่เบาะสวยมากเลยนะดูกี่ทีก็ยังชอบนะ
ใช่
เบาะเป็นตัว bucket นะมันจะไม่ได้เหมือนตัวตัวธรรมดา
สวัสดีครับพี่อ้นนี่ครับแกน
อันนี้
กาลาดครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
Happy Birthday ฮะ ครับผมครับผมครับผม
ดูจัดการเลี้ยง เลี้ยงรับรถ นอกจากแกนตลาดเนี่ยเราถึงคันนี้มาใช่ไหมเหลือคันนึงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พาไปดูได้ไหมพี่
ไปครับ
โคตรสวย
อีกอีกคันหนึ่งนี่คืออะไร GTR เหมือนกันนะ
GTR Nismo Special Edition ซึ่งสีเทาเนี่ยเป็นสีพิเศษก็จริงแต่ว่าในไทยมีสามคันแล้ว แต่ว่าคันนี้มีสีแดงแค่คันเดียว แล้วเหลืออีกคันหนึ่งด้วยยังไม่มีเจ้าของ
จริงๆ GTR ในในประเทศไทยสีแดงก็ไม่เยอะนะ
มี Track Edition คันหนึ่งของรุ่นน้องที่เห็นนะ
อ่า
แล้วก็มีสีแดงธรรมดาอีกคันหนึ่งแต่ว่าคันนี้หนึ่งเดียวในไทยแน่นอน
คือทั้งหมดอ่ะมันผลิตสามร้อย unit ถูกไหม
ใช่
ก็คือมีสีแดงอยู่หนึ่งในนั้น
ใช่ นี่ก็หนึ่งในสามร้อยเหมือนกัน
แล้ว แล้วบอกเลยนะกลางคืนนะ
ครับ
โคตรเด่นเลยครับ
นี่ภายในก็จะเป็น
ก็แต่
Alcantara หมดเลย คือภายในอ่ะเหมือนกับคันนั้นทุกอย่างแต่ว่าสีภายนอกเป็นสีแดง
เฮ้ยพรมที่ได้เป็นพรม Nismo แล้วนี่
ใช่
ใช่ไหมอันนี้มีพรม Nismo มานี่ไง
มีจริงๆมันมีทุกคัน
อ๋อ
อันนี้ไม่ยัง
แต่คันในปั๊มถอดออกไง
อ๋อคันผมไม่มีถึงว่า
ใช่ นี่มันสวยตรงนี้เว้ย สีแดงใช่ป่ะ ตัดคาร์บอนดำแล้วท่อฟ้า
เออนี่
ท่อเป็นไทเทเนียมสีน้ำเงินโคตรหล่อ เปิดเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
สามสิบครับผม
สามสิบล้านนะครับ คันนี้สามสิบล้านหนึ่งเดียวในไทย คือคันนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะหนึ่งเดียวในไทยจริงเว้ยแต่ตอนนี้สามแล้ว แต่ตอนเนี้ยอันเนี้ย
สามสิบล้านทอนพันหนึ่ง
ทอนพันเดียว
สามสิบล้านทอนพันหนึ่ง
โอ้ยยังไม่ต้องทอนแล้วพี่เชื่อผม
นี่นี่นี่ให้ดูโลโก้ใหม่ด้วยเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าแบบพอมันอยู่บนสีดำสีแดงอ่ะมันเห็นชัดขึ้นนะ เห็นป่ะโลโก้ใหม่มันมีความแบบเทาๆแล้วก็เปลี่ยนโมเดลใหม่และณตอนนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวของ
ครับ
GTR รุ่นพิเศษต่างๆนี่อย่างเช่นที่เพิ่งมาถึงเลยพี่โอของเรานี่เองก็คือ
ใช่
GTR Nismo
สองพันสิบเอ็ดป่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ดอ่าอันนี้เป็น Nismo แท้นะเป็นสีสีขาว
แพ้
แล้ว ของมา
ที่ไหนครับ อันนี้ก็เป็นตัวของผมเองห้าสิบปีก็หนึ่งในความพิเศษอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
ตัวที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อ๋อขอบคุณครับขอบครับ
ตัวที่สวยที่สุดในประเทศไทย
สิบหกหายเลยครับ
วันก่อนผมอยู่สิบห้าอยู่
เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น
They don't make them like you no more. Knew you were special when you walked through the door. I know you heard it before, but I'm
ไม่ตอนแรกยึดมาไม่มีรถ Nismo ไม่ให้ใช้
ได้
คนนี้ชื่อ Nismo นะ ใช่ชื่อ Nismo
ยินดีด้วยครับพี่เตยรถใหม่ครับ
Seen a lot of places, faces, all different races. If they don't think you're pretty, they don't know a good taste. Ha, I take pride in my
มาพาเดี๋ยวพาดูของกินกันวันนี้ที่งานที่แกงกะลาดนะครับ อันนี้นี่มีร้านไข่ร้านน้ำ ร้านน้ำมีชา ร้านน้ำจากนะครับ Tea Factory ใช่นี่ Tea Factory นะครับ ก็มีน้ำ เยอะแยะเลยให้ทานนะฮะ แล้วก็จะมี
เมนูไหนเด็ดครับเมนูไหนเด็ดที่เมื่อกี้ทานไป
ผมผมลองผมลองนี่ไปพรีเมียมชาไทยเจ้มจนแล้วก็มีซูชิ นี่จากร้านอะไรเนี่ยอันนี้ซูชิซูชิผมนี่ทีเด็ดเลยสายเนื้อ นี่นี่นี่อ่ะเขาไม่ทำอยู่นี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 ่ นี่ คำใหญ่มากผมกินไปสามคำจุกแล้ว อาหารมีประมาณนี้ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ค่อยไปโรลลิ่งกันใช่ไหมแล้วก็ไปกินงานเกิดพี่แม็กกัน
ลูกพี่เราหายไปไหนอะ
มาอยู่งานนั้นอยู่
อ๋อวันนี้วันนี้ก็มีคนมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่แม็กเยอะนะ
เยอะนะเยอะกว่าทุกครั้งด้วย
แล้วก็มี มีหลายรายการนะมาถ่ายถ่ายรีวิวเพราะคันนี้ก็เป็นความพิเศษของมันนะอย่างที่ทุกคนรู้มันมีน้อยมากๆอะ
ใช่สามร้อยคันในโลก
หาพบเห็นได้ยาก
ดาวอังคารประมาณสามล้านคัน
<laughs> นอกโลกอะ
นอกโลก
เออแต่ว่าอาจจะให้ได้เห็นบ่อยๆที่เวกัสคาเฟ่แกลเลอรี่
เฮ้ยรถพี่แม็กเหรอ
อ่ารถ
รถพี่ตูน
รถพี่ตูน ชงอะไรเนี่ย
บอกวิธีให้ทำใจ เมื่อทานไฟเก่าของเธอยังมีไฟ
ใครไม่รู้นะครับเมื่อก่อนพี่แม็กเป็นนักร้องวงเลยนะไทยรัฐแบนด์
อย่าได้ปล่อยฉันตายในกองไฟ
นี่นี่นี่ถ้าถ้าไม่ได้เป็นดีไซเนอร์นี่ไปเป็นนักร้องแล้วนะ
ใช่ ถ้าถ้าไม่ไปขายเสื้อผ้านี่เป็นนักร้องแล้วครับ
โน่นโน่นคนนี้คนนี้
เพื่อใครนักร้อง
เอ๊ะโชว์สเต็ปหน่อย
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะกินก็คือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือโตโต
ไปร้องเต้นด้วยดิ เดี๋ยวร้องอ่ะเอาเลย
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
นี่ทำไมไปขายเสื้อผ้าพิเศษไม่เกิด
คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญเพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าจะโทรโทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมไม่ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจเธอกลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
คุยคุยคุย
คุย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 ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
ตลกแดกอะตลกแดก
มีของพี่หนุ่ม มีมอส มีพี่หนุ่มมีมอส
ครับ
Happy birthday Happy birthday
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาเร็ว อีกอันนึงอีกอันนึง
ตอนนี้ก็คือเราทานข้าวกันเสร็จแล้ว แล้วก็ด้วยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกๆปีเนี่ยจะมีวันเกิดพี่แม็กซ์ใช่ไหมแล้ววันที่ติดกันเลยก็จะเป็นวันเกิดลูกพี่ใหญ่ เป็นวันเกิดพี่อ้ำของเรานั่นเอง ดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะไป เซอร์ไพรส์วันเกิดเป่าเค้กพร้อมกันเลยทีเดียวทั้งพี่แม็กซ์และพี่อ้ำกันเลย เดี๋ยวตามไปถ่ายกันดู
พี่อ้ำด้วยพี่อ้ำด้วย
พี่อ้ำด้วย
เดี๋ยวนะอันไหนของพี่อ้ำ
ไม่พี่อ้ำมาด้วย
จังหวะยกอ่ะ
ผมเป็นเป็นบุญของผมมากเลย ครับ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 
สุขสันต์วันเกิดพี่อ้ำกับพี่แม็กซ์ด้วยนะครับ
เอาเลยครับขอบคุณครับครับ เป็นบุญผมมากเลยครับเกิด
ล่วงหน้าล่วงหน้า
เกิดพร้อมลูกพี่เนี่ย
เอาเลยพร้อมกัน
ครับพี่
โยนเลยฮะ
อย่าดึง
อ่านู่นน่ะไอ้สัตว์อีกแล้วเนี่ย
อย่าดึงอย่าดึง
ขอบขอบคุณพี่อ้ำที่เลี้ยงวันเกิดนะครับ
นะครับนะครับขอบคุณครับคุณพี่ครับครับครับ
ขอบคุณพี่อ้ำ
ก็เราเลี้ยงฉลองวันเกิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แวะมา meeting ถ่ายรูป คือแถวเนี้ยผมว่าเป็นปั๊มที่สวยที่สุดละ เนี่ยอยากให้คุณลองถอยถอยถอยออกมาคือไฟมันสีขาวตัดด้วยปั๊มน้ำมันสีแดงมันได้ feel เหมือนเหมือนญี่ปุ่น
ใช่ใช่คือไอ้ช่วงที่เราแบบขับรถ
ใช่
เก้าสิบ กันนะ
ครับ
เราเอามาแอบมาถ่ายรถ
นี่นี่นี่เราดูนี่เรามีคลิปอันนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็มีรูปที่เรามาถ่ายปั๊มเนี้ยบ่อย
I said I got this, none of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I
เหมือนมีคนเห็นแหละว่าเราชอบมาปั๊มนี้ก็คือปั๊มเอสโซเนี่ยเขาก็เลยมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราแล้วขอบคุณ
ขอบคุณทาง
ปั๊มเอสโซสปอนเซอร์
โอ้โห
พอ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 
ใจเย็น
นอกจากจะเป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ก็ยังเป็นสปอนเซอร์ในเซิร์ฟ
ไม่แจก มิดไนท์
Midnight เดี๋ยว Midnight Club นะครับอ่าเซิร์ฟ Midnight Club ของเรานี่ Discord ใต้นี้นะ จะมีปั๊มเอสโซอยู่ในเซิร์ฟด้วยเฮ้ย
อ่า ขอบคุณอีกรอบโอ้โหรอบสองอ่ะ
ไม่ปกติเขาต้องเติมมัน
ไม่ก็คือ
อะไรนะแล้วก็จะมี meeting นี่ให้ดูบรรยากาศ คือปั๊มเนี้ยเราจะมา meeting มีน้องๆ
เป็นน้องๆในเซิร์ฟด้วย
นี่ อันนี้ Civic Coupe น่าจะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแล้วครับ Civic Coupe คันนี้มูลค่าสองล้านกว่าบาททำมา
เฉพาะค่าแต่งค่าทำ
เฉพาะค่าแต่งใช่สองล้านทำไปสองล้าน
ยังไม่รวมมูลค่ารถนะ
เรามีแขกรับเชิญมาด้วยเขามาเติมน้ำมันปั๊มนี้เหมือนกัน อ้าวเอิร์ธมาดึงอะไรเนี่ยสวัสดีครับนี่เฮ้ยทำไมคุณถึงมาเติมปั๊มเนี้ย
อ๋อผมแวะปั๊มนี้พอดีไม่ใช่หรอกเฮ้ยเราเลือกเอสโซดิ
อ๋อ ไม่ไม่ครับเฮ้ยไม่เจอนานเนี่ย
นานพี่เมื่อกี้ผมเพิ่งแยกกับพี่แป๊บนึงเอง
ละ ไม่ จำได้ไหมล่าสุดเราเจอกันที่ เอ็ม เทค
เออ
อ่า
อ่า
ใช่
แล้วก็หลังจากมี เอ็ม เทค ดังปุ๊บก็มีลูกค้าก็ลืมเราแล้ว
ลืมไปแล้ว ใช่
ก็ก็ปกติเราก็
เดี๋ยวด้วย
อ่า
ต้องแยกตัว
ครับอันนี้เอารถอะไรมาวันนี้เอารถอะไรมา
คือดัง
เอา เอ็ม ห้า มาครับ
นี่เราปกติเราจะถ่าย เราจะมา meeting แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่าย แต่ว่าวันนี้ถือโอกาสดีก็ถ่ายไปเลยแล้วกันเนี่ย meeting รถอันนี้อันนี้ละนี้ M M อะไรครับ
เอ็ม ห้า ครับ เอ็มห้าครับ
เอ็มห้าเอฟ สิบ ป่ะ
เอฟ สิบ ครับ ใช่ครับ
คันนี้คือคันส่วนตัว
ใช่ครับ
ไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายครับ
นี่ท่อ Akrapovic ด้วยใช่ด้วย
ใช่ท่อ Akrapovic ใช่ครับ
ชุดแต่งชุดแต่งได้
คือเติมเติมน้ำมันของอะไรอ่ะ
อันนี้ผมเติมเอสโซเลือกเอสโซเติม อี ยี่สิบ ครับ
อืม
น้ำมัน อี ยี่สิบ
ทำไมทำไมชอบเติมที่นี่อ่ะ
ถ้าตอนนี้นี่เพราะว่าเอาจริงแล้วมันเป็นน้ำมันที่ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เราใช้คำว่าดีกว่าดีกว่า
ทำไมดีกว่า
ถ้าในเชิงในเชิงลึก ถ้าเราเอาค่าน้ำมันไปตรวจอะแต่ละปั๊มเนาะไม่เอ่ยชื่อ ค่าน้ำมันมันต่างกัน
เหรอไอของเอสโซที่ดีจริงเหรอ
น้ำมันดีมันมีผลต่อรถยังไง
ดีครับดี ดีครับ ก็เหมือนเรากินอาหารดีอะมันก็วิ่งดีขึ้น
อ๋
เฮ้ย
ใช่
อ
การเผาผลาญดีขึ้นอะไรดีขึ้น
โอ้โห ต้องต้องให้ค่าตัวเพิ่มขึ้นแล้วอันนี้อันนี้
แล้วผมขออนุญาตครับอันนี้ผมเป็นผมเป็นพิธีกรหลัก
จากสามร้อยสองร้อยห้าสิบแล้ว โอเคโอเค
อ๋อโอเค
งั้นเราเราเราไปหาน้องเราอีกคนนึงดีกว่านี่อันนี้คือเติมดีเซลเฮ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้เอา Ford Raptor มาอันนี้เติมอะไรครับ
ดีเซล Supreme Plus ครับ
ดีเซล Supreme Plus ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
โอ้โห top บทมาขนาดนี้ดูแถมค่าตัวอีก
อ่า
เพราะเพราะเพราะเป็นน้ำมันเกรดที่ดีที่สุดของเอสโซครับ
ทำไมทำไมถึงเติม
เน่ไม่แต่
เฮ้ย
เกินไป
เมื่อกี้กูเห็นเขาเติมอีกยี่สิบให้มึงนะ
ผมเติมไปพันสอง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ทำไมทำไมถึงเติมพันสองอ่ะ
เติมพันสอง
เพราะนี่ครับ
นี่อ๋อ
อ๋อ อ๋อคืออยากเติมน้ำมันแล้วก็อยากได้อยากทาน เอ็ม ร้อยห้าสิบไปดีพอดีด้วย
ใช่ง่วงด้วยครับ
อ๋อก็คือ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้ที่อ่ามีแคมเปญพิเศษปั๊มเอสโซก็คือเติม
มีแคมเปญพิเศษ พันสองร้อยบาท
อ่า
สำหรับเอ่อน้ำมันดีเซล
ครับ
อ่าก็จะได้รับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งขวด
หนึ่งขวด
ต้องต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่จะได้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเติมดีเซลไม่พอต้องสมัครสมาชิก
ยังไง
Esso Smile ด้วย
ทำไมกินทำไมได้สองขวดอ่ะ
เย้
เขาใจดีแถมให้ขวดให้พี่เขาพี่เขา
ง่วงนี่นะง่วงง่วงนะขยับขยับบิดล้างหน้านะสดชื่นขึ้นเยอะเลย
จริงเดี๋ยว
ไม่ใช่แดก
เอาเหรอ
เดี๋ยวคนดูเขาไม่เห็นภาพ
อ๋อ
อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย
มันจะเยอะไป
โชว์ให้ดูหน่อย
นี่ไงได้บัตรด้วย
นี่นี่นี่
อ่
นี่
ดูบัตรก่อนดูบัตรก่อนดูบัตรก่อน
า
นี่โชว์บัตรโชว์บัตรโชว์บัตร
อ่าสมัครสมัครยากป่ะต้องทำไงบ้าง
เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้บอก
มึงก็บอกบอกเลย
ไม่
ไม่ยากเลยอ่า
ว่า อ๋อก็คือเขามีเอกสารมาให้เรากรอกอะไรนิดหน่อยเฉยว่าเป็นให้เป็น
ใช่ครับ
เร็วนะ
สมาชิก
เร็วนะ
ไม่แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของปั๊มนี้ก็คือห้องน้ำพาไปดูห้องน้ำดีกว่า
จริง สะอาด เออ
คือปกติอ่ะปวดปวดท้องอะไรที่บ้านอ่ะกูขับรถมาเข้าที่นี่เลยนะ
ใช่เหรอ
เออ นี่เรามาให้ดูตอนกลางคืนนะครับคือปกติอ่ะผมอ่ะเป็นคนที่บางทีเราขับรถกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้าห้องน้ำปั๊มเพราะว่าหนึ่งน่ากลัว
มืด
มืดหนึ่งเรากลัวผีด้วยสองเรากลัวแบบอ่ะเราใส่นาฬิกานึกภาพป่ะ
มืด อ่า อ่าใช่
แล้วเราเวลาแบบขอทาย
บางทีเรามาเจอคนแบบดักอะไรหรือเปล่า
เออมันมันมืดมันดูน่าน่ากลัวอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาตรงเนี้ยเรา ด้วยด้วยความที่มันสว่างแล้วมันก็แบบเปิดเปิดเปิดโล่งอ่ะ
มันสว่าง เปิดเปิดโล่งอ่า
คือคนก็มองดูมันดูปลอดภัยกว่ามันไม่อยู่มุมหลืบอะไรอย่างเงี้ย
ดูปลอดภัย
ใช่ใช่
เป็นทุกปั๊มลองสังเกตนะครับคุณเข้าปั๊มเอสโซทุกปั๊มนะฮะคุณลองสังเกตดูนะว่าปั๊มที่เขาออกแบบมาห้องน้ำอ่ะให้แบบว่าไม่ได้เป็นมุมหลืบไม่ได้เป็นอะไรเกินไปคือบางคนอ่ะเขาขับรถมาแบบอ่ะแพงๆอะไรอย่างเงี้ยเออใส่ของอะไรมาอย่างเงี้ยมันน่ากลัวมีผู้หญิง
ใช่ อ่าใช่ หรือแบบผู้หญิงมาเงี้ยเออใช่
ใช่ใช่
อ่าใช่
อันตราย
มันก็เลยแบบ ปลอดภัยมาเราเข้ามาดูห้องน้ำ
ใช่
ไม่แต่แต่ปั๊มเนี่ยพี่โน้ตไม่ค่อยชอบนะ
เขาเลย
ทำไม
มันดูปลอดภัยไป
เนี่ยโถฉี่เขาก็ทำมาไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ล้างล้างหน้า
อันนี้ที่ล้างมือเด็ก
เดี๋ยวชอบชอบที่นี่แหละ
ไม่และอย่างหนึ่งเว้ยไม่มีที่ฉี่ตูด
มีที่ฉีดตูดใช่สำคัญมาก
เออที่ฉี่
มีที่ฉีดตูด
อันนี้เซ็นเซอร์ก่อนเซ็นเซอร์ก่อนอ่ะ มีเห็นไหม
เฮ้ย
มีที่ฉีดก้นมีที่ฉีดก้น
หลายคนอาจจะสงสัยว่าน้ำมันฉี่ได้หรือเปล่านะ
เฮ้ย ว่าแล้วรู้ทันก่อนเลย
แล้วนอกจากจะมีอ่าเติมน้ำมันกินกาแฟห้องน้ำแล้วก็จะมีอ่าตอนนี้เขากำลังทำ อ่าพัฒนาเมียบอกไม่มีที่ล้างรถด้วย
ล้างรถ ใช้รถอัตโนมัตินะ
คือ ล้างเร็วอ่ะคือสมมุติว่าเอ้ยวันนี้จะไป meeting ใช่ไหมเราขับรถเข้ามาล้างเลยใช่ล้างเป็นล้างรถอัตโนมัติแล้วทำเทคโนโลยีดีด้วยเราเข้าไปดูกันเลยปะ
ปึ๊บล้างเลย
แต่แต่ตอนนี้เขาปิดนะเขาเปิดกลางวันนะต้องบอกก่อน
ใช่ ก็คือใครไม่มีเวลาเอารถไปล้างนะครับก็คือเข้ามาเติมแล้วก็เข้ามาล้างในนี้ได้เลย
เฮ้ย ล้างรถถูกงี้เลยเหรอ
ใช่
แปดเก้าบาทเอง
เนี่ยแบบรถรถคนทำงานด่วนๆเนี่ยแป๊บเดียวแปดสิบเก้าบาท
ก็ มีอยู่เลยเนี่ยแต่ว่า ไม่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 แพงมากใกล้ เอส เอ็ม แอล อย่าง Vios Civic อะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณแปดสิบเก้าบาท
อืมแปดเก้าเอง
อ่า
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาโชว์ถ่ายรูปในปั๊มให้ดู ใช้กล้อง iPhone ธรรมดาแล้วก็ นี่ใช้กล้องมือถือถ่ายนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะแทง แต่งรูปแล้ว ส่งรูปเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับก็
ใครที่
ขอ ขอ confirm อีกทีนึงว่าใครที่อ่า แวะปั๊มเอสโซก็อย่าลืมเติมดีเซลใครที่มีรถดีเซลอยู่นะเติมดีเซลลงทะเบียนบัตร อ่าเอสโซ
เอสโซสมาย
แล้วก็อ่าเติมพันสองร้อยก็จะได้ เอ็ม ร้อยห้าสิบหนึ่งขวดนะครับ
ดีเซลสุพรีมพัทพันสองบาทและได้
ครับผม
point คูณสองด้วย
อ่า
ครับ อ่า
ไหนๆละพาพี่แม็กไปสมัครให้ดูปะล่ะ
อ่าไปเราไปสมัครกันเราสมัครต้องทำไงบ้างครับ
มาดิมาดิมา เออไปสมัครไงครับ
เออพี่ add ไลน์ก็ได้นะครับ
ครับ add ไลน์อ๋อ
อ๋อเอสไอด้วย
add ไลน์ add ไลน์ง่ายๆเลยเหรอ
แล้วไล่ลงทะเบียนเหรอ
สแกนได้เลย
เฮ้ยสะดวกว่ะ
นี่พอพอสแกนเสร็จใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้อ่าใช่เนี่ยเราก็ add
มาให้ลงข้อมูลใช่ไหม อ๋อ add ไลน์
โอเคเอโซสมาย โอเค ยืนยันตัวตนเรียบร้อย ก็คือหนึ่งสมัครบัตรใส่หมายเลขบัตรใส่อ่าข้อมูลข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้แล้วนี่ใช้รางวัลคะแนนเราสามารถใช้คะแนนอะไรอย่างงี้ได้เลย
ก็คือ
อ่านี่
นี่ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้
อ๋อ ร่วมกันหลายอย่างด้วยมีร่วมหลายการหลายรายการ
อ่าใช่มีมันมีโปรโมชั่นมีช้อปปิ้งมีอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยครับ
โอ้สบายชิลเลย
ได้ครับแลกของรางวัลอะไรอย่างงี้ได้คือสะสมบัตรในนี้ได้เลย โอเคไปต่อไปนี้เราก็จะเติมแอสโซอย่างเดียวละ
โอเค นี่
สวัสดีครับ ทำไม
อ้าว
ทำไมปกติมาเติมปั๊มเนี้ยครับนี่สอบถามของคุณผู้หญิงหน่อยครับ
เพราะว่า
ทำไมชอบเติมปั๊มเนี้ย
ไฟสว่าง <chuckles> น้ำไหล
ไฟสว่าง
น้ำไหลไฟสว่าง
ใช่ไหมมัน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 ไม่น่ากลัวใช่ไหมคุณผู้หญิง
น้ำไหลไฟสว่างอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ เอสโซมีหลายสาขาสามารถใกล้ใกล้บ้านคือแต่ละจุดเขาก็มีที่เกือบทุกจุดอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วที่สำคัญคือตอนกลางคืนเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงเนี้ย
มันไม่น่ากลัว ดูไฟ
ใช่ไฟสว่างมาก
I said I got this, none of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I cop it, said knock knock, I'm on this. I'm hot bitch, like a hot bitch, the top. I lock in, I got this, radio drop this. Hot shit, just watch this, I fucking promise. Too lit, do not miss your chance to cop this. Will you capture it or just let it slip? Oh shit, I'm
ครับก็วันนี้ก็เสร็จแล้วงานแล้วก็ขอบคุณน้องเอิร์ธมากที่เข้ามาร่วมถ่ายกับเราครับวันนี้มีอะไรจะนำเสนอไหมครับ
ก็ฝากผลงานต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มมาจัดงานแข่งรถนะครับ ตอนนี้เราเป็นสปอนเซอร์ของงานบุรีรัมย์พันเมตรนะครับ
ครับ
ที่สนามช้างบุรีรัมย์
เพิ่งผ่านไปใช่ไหม
เอ็มเทคใช่ไหม
ใช่
เอ็มเทคซูเปอร์คาร์
ก็มี M-Tech
อ๋อ นี่นี่มีคลิปป่ะมีตัวอย่างป่ะ
อ่า
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแมนทอย
มี M-Tech มี Richman Toy แล้วก็มีเนรมิตหนังฟิล์ม
อ่า
มี Just Car ก็เป็นบริษัท
อ๋อ ครับ
partner ผม แล้วก็ Just Loan นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหลายหลายบริษัทนะครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับในช่องพี่แม็กครับ
ได้ครับ อ่าได้ครับเดี๋ยวเราแทรกคลิปความมันพันเมตรล่าสุด
ได้ครับ
อ๋อมีเขามีแข่งมี
ได้ครับ
เราติดตามกันมากเลยนะ
แข่งมาใช่ไหม
เอส เอฟ เก้าสิบ กับ
เฟอร์รารี่
ไอ้แม็
เอสเอ
เอ้ยเอสเอฟ
กอ่า เก้าสิบกับ
เก้าศูนย์กับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แมคลาเรน
ศูนย์
ศูนย์ผมดูตลอดเลยเจ็ดสองศูนย์ชนะ
เจ็ดสองศูนย์เอส
เดี๋ยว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 
ชัวร์เลยใช่ปะ ผมดูตลอดเลย
คนละคลิป
ไม่น่าไม่น่าน่าดูละ
คนละคลิป
ไม่คือ
ก็ฝากผลงานน้องหน่อยครับ
โอเค
ได้ครับ
หรือว่าอยากอยากจะมีอ่าสปอนเซอร์ไองานบุรีรัมย์พันเมตรเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยได้
ฝากด้วย
ได้ครับ
ครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอเคไงขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับครับ
Insta fame, take a pic, sick your lane. A quick fix to shame, you lick dick for fame. A thick chick is lame, a chick picked your lane. I think I've gone insane, I think I've lost my brain. And honestly, I'm a motherfucking novelty. Oh.
อันนี้เป็นช่วงพี่แม็ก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 ทุยอันนี้เป็นช่วงพี่แม็กแกะของขวัญนะ
Unboxing
นี่เราจะมา unbox ของแต่ว่าไม่ถ่ายถ่ายไม่ทันแล้วอันนี้ unbox ของขวัญที่ทางน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนให้มานะครับขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับนี่เรามีเสื้อที่ทำกับกายแกลเลอรี่ด้วยอันนี้เป็นของ Nismo นะครับ นี่
ว่าเขาบอกว่ากรอบ
หาโคตรยาก discontinue ไปแล้วอันนี้
หรอ
ใช่หาโคตรยากมันคือ
คืออะไรอ่ะ
รถเข็นแคมปิ้งอ่ะ
รถเข็น รถแบบขนของอะพี่ รถเข็นโม่
เป็นรถเข็นผ้า
อันนี้ไม่มีขายแล้วนะ
หรอ
มันต้องประกอบอ่ะ
เอ
เฮ้ยเท่
อ
โคตรเท่
เป็นรถเข็นเด็กแน่นอน
เออ
ใช่
มาเร็วมาเร็วบึ้นบึ้น
ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว
เออนี่แหละของเล่นลูก
นั่งลง นั่งลงอ่า
เอ อใช่เลย
บึ้น
เอามาเมย์
พี่แม่ให้แกะอะไรคะ
เอาอะไรพี่เก็บเองไป